ช่องบกสถานการณ์เดือดพล่านดั่งนรกแตก มีการเปิดฉากปะทะกันอย่างรุนแรง
กองทัพภาคที่ 1 ตรึงกำลังแน่นหนา รับมือการฝึกซ้อมใหญ่ ร่วมกับหน่วยงานต่างประเทศในพื้นที่
ความตึงเครียดลึกเข้าไปถึง 70 กิโลเมตร ผู้บริหารระดับสูงเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ล่าสุดมีรายงานด่วนเข้ามาว่า ทัพไทยตีแตกยึดพื้นที่บริเวณช่องอานม้าได้แล้ว
เราสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั้งสองเนิน ได้แบบเบ็ดเสร็จ100%เต็ม
พื้นที่ดังกล่าวคือ เนิน 500 และเนิน 677 ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
ภารกิจเหลือเพียง รุกไล่เขมร ออกจากพื้นที่ราบช่องอานม้าให้พ้นไป
นะ ขยับมาดูในโซนรับผิดชอบของกองทัพเรือสถานการณ์ก็ยังคงตึงเครียดไม่แพ้กัน
The Cambodian side continues to reinforce troops by sending Special Operations Unit 911 into the area.
กัมพูชา ส่งหน่วยรบพิเศษ BSQ และ 911 ปะทะเดือดกับหน่วยซิลและรีคอนของไทย
สมรภูมิบ้านสามหลังเดือดพล่าน กระสุนปลิวว่อนชนิดไม่หยุดพัก การรบยืดเยื้อไร้ความปราณี
แม้เราจะคุมพื้นที่ปราสาทตาควายได้แล้ว แต่สถานการณ์ยังวางใจไม่ได้ข้าศึกจ้องจะเอาคืน
กองกำลังเขมรยังดื้อแพ่ง ไม่ยอมถอยจากพื้นที่ช่องอานม้าแม้แต่ก้าวเดียว สู้ยิบตา
พวกมันระดมยิงปูพรมถล่มใส่เราเสียงดังสนั่นแบบไม่เลือกหน้า
มาดูสถานการณ์ทางกองทัพภาคที่ 2 กันบ้าง มีข่าวดีแจ้งเข้ามาล่าสุดให้คนไทยได้เฮ เป็นชัยชนะที่ต่อเนื่องสะใจคนไทย กองทัพเราเดินหน้าบุกทะลวงไม่ยั้งมือ ยึดคืนได้สำเร็จ
กองทัพไทยประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการ ยืนยันการยึดพื้นที่สำคัญในภูมิประเทศได้แล้ว
ธงชาติไทย โบกสะบัด เหนือเนิน 677 และเนิน 500 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
ผลงานระดับ masterpiece ของกองพันทหารราบที่ 2 ค่ายสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดลำปาง การปฏิบัติการเข้ายึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ เนิน 6777 และเนิน 500 ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม
ภารกิจในพื้นที่ช่องอานม้าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ทหารไทยเข้าควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดแล้ว
ทหารกล้าของไทยดำเนินการอัญเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาเหนือยอดเขาทั้งสองแห่งทันที
ประกาศให้โลกรู้ชัดๆ ว่านี่คือแผ่นดินและอธิปไตยของไทย
ไล่ต้อนเขมรจนแตกกระเจิง ตกจากยอดเนินหนีตายกันจ้าละหวั่น เรายังได้ส่งโดรนติดธงชาติไทย บินผงาดเหนือฟ้าบริเวณช่องอานม้าอย่างสง่างาม
นี่คือโอกาสทองของกองทัพไทยที่จะรุกคืบผลักดันผู้รุกรานออกไปให้พ้นเขตแดน
ต้องไล่ต้อนพวกมันออกไปให้พ้นจากเส้นแผนที่ปฏิบัติการ1 ต่อ 50,000 เดียวนี้
แต่เรื่องที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือสิ่งที่ทหารเราค้นพบบนยอดเนินทั้งสองแห่งครับ เราตรวจพบอาวุธสงครามสัญชาติจีนจำนวนมหาศาลถูกทิ้งไว้ในค่ายของกัมพูชา ย้ำชัดๆว่าเยอะมาก พบกระบอกบรรจุกระสุนระเบิด 82 มิลลิเมตรกองเป็นภูเขาเหล่ากา
มันคือลูกระเบิดสำหรับปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง Type 95 และ Type 65-1 เป็นต้น
เท่านั้นยังไม่พอยังเจอเครื่องยิงจรวดต่อต้านรถถังแบบพกพาอีกจำนวนหลายกระบอกครับ
เป็นรุ่น 80 และ 90 มิลลิเมตร ผลิตจากจีนแผ่นดินใหญ่ ระบุข้างกล่องชัดเจนเลย
แม้จะไม่นำวิถีแต่ระยะหวังผลไกลถึง 200 เมตร ยิงไกลสุด 400 เมตร อันตรายมาก ไฮไลท์สำคัญคือจรวดต่อต้านรถถัง Type 89 ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงน่ากลัว
จากการตรวจสอบพบว่ามีการพัฒนารุ่นย่อยออกมาหลายแบบเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย
มีทั้งหัวรบเจาะเกราะสำหรับจัดการยานยนต์หุ้มเกราะโดยเฉพาะรถถังของไทยเรา
และหัวรบชนิดพิเศษสำหรับถล่มอาคารหรือที่กำบังให้พังราบเป็นหน้ากลองในพริบตา
ถือเป็นคลังแสงอาวุธที่ทันสมัยมากของกัมพูชา ที่ซุกซ่อนอยู่ชายแดนมานานปี แต่โชคยังเข้าข้างเรา ที่ทหารเขมรยังขาดความชำนาญในการใช้อาวุธไฮเทคเหล่านี้ครับ
หากพวกมันเชี่ยวชาญอาวุธนี้จริง ความเสียหายต่อชีวิตทหารไทยคงประเมินค่าไม่ได้เลย
ยังมีอีกหลักฐานเด็ดที่มัดตัวจีนแน่นหนาเป็นภาพที่ว่อนอยู่ในโลกโซเชียลขณะนี้
เขมรโชว์ภาพ power bank ไฟฉายและเสบียงกรัง MRE สัญชาติจีนอวดกันเต็มโซเชียล
หรือว่าจีนกำลังใช้สมรภูมิชายแดนไทยเป็นสนามทดลองอาวุธและยุทธปัจจัยใหม่ทางอ้อม
หลักฐานมันฟ้องชัดเจนจากอาวุธหลากหลายชนิดที่ทะลักเข้ามาในมือกองทัพกัมพูชา
ตลกร้ายคือไทยเราเองก็มีรถถังจีนประจำการอยู่เช่นกันครับ
เปลี่ยนมาดูสถานการณ์ที่เนิน 350 และพื้นที่ปราสาทตาควายกันบ้างครับ
หลังจากที่ทหารไทยทุ่มสุดตัวเข้ายึดคืนพื้นที่ปราสาทตาควายได้100%เมื่อวานนี้
ทำให้เป้าหมายต่อไปเหลือเพียงเนิน 350 ที่ต้องบุกเข้ากำราบให้ราบคาบ
ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ภารกิจนี้ จะไม่เกินขีดความสามารถของกองทัพไทยเราแน่นอนครับ
การรบยังคนหนักหน่วงกัมพูชาใช้จรวด BM ระดมยิงถล่มใส่ฝ่ายเราแบบไม่ยั้งมือ
ลุย ยิงคุ้มกันไว้กำลังเปลี่ยนซอง แล้วเข้า
ต้องยอมรับความจริงว่าที่เนิน 350 นั้นเขมรเชี่ยวชาญภูมิประเทศเป็นพิเศษ
พวกมันเตรียมรับมือมาอย่างดี ขุดอุโมงค์ซับซ้อนจำนวนมากเพื่อใช้ซ่อนพรางตัว
พอโดนเราทิ้งระเบิดใส่พวกมันก็มุดลมรูหายวับทำให้เราเข้าตีได้ยากลำบากเหลือเกิน
ขุดรูลึก 3-4 เมตรเพื่อหลบลูกยาวจากปืนใหญ่และเครื่องบิน F-16 ของไทย
แต่รอบนี้เรายึดปราสาทตาควายได้เพราะเรายอมแลกให้ตัวปราสาทเสียหายบ้างบางจุด
ไม่ใช่การทำลายทั้งหมดแต่ยิงเฉพาะจุดเพื่อขับไล่พวกมันให้ออกไปพ้นจากตัวปราสาท
เจ็บมามากพอแล้ว รอบนี้เราจะไม่ทนอีก
พอเราเปิดฉากถล่มตัวปราสาททหารขโมยก็ขวัญหนีดีฝ่อแตกฮือหนีกระเจิงกันแบบไม่คิดชีวิต
และนี่คือภาพวินาทีประวัติศาสตร์ที่ธงไตรรงค์ของเรากลับมาโบกสะบัดณปราสาทตาควายอีกครั้ง
ภารกิจต่อไปคือการรุกฆาตที่เนิน 350 ซึ่งเป็นรังใหญ่ที่พวกมันซุกหัวรวมกันอยู่
เป้าหมายถูกล็อกเรียบร้อยแล้ว Target Acquire เตรียมบทขยี้ให้ราบเป็นหน้ากลองครับ
พี่น้องชาวไทยเตรียมรอฟังข่าวดีจากกองทัพไทยของเราได้เลยภายในวันพรุ่งนี้ครับ
ข้ามมาดูอีกจุดที่เดือดไม่แท้กันบริเวณปราสาทคณามีข่าวลือสะพัดหนาหูมากครับท่านผู้ชม
หน่วยลาดตระเวนพบร่างทหารข้าศึกที่มีลักษณะผิดแปลกไปจากคนเอเชียอย่างสิ้นเชิงครับ
ผิวขาวจั๊วะจมูกโด่งผมสีทองตัวสูงใหญ่นอนตายเกลื่อนกลาดผิดวิสัยทหารเขมร
คาดว่าเป็นกลุ่มที่พยายามบุกเข้าตีฐานไทยแต่เสียเปรียบเพราะอยู่ในชัยภูมิที่ต่ำกว่า
งานนี้โป๊ะแตกเต็มๆส่อแววว่าอาจจะเป็นทหารรับจ้างต่างชาติที่ถูกจ้างมารบครับ
ปราสาทคณาคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เราทวงคืนอธิปไตยครบทั้ง4พื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เป้าหมายทั้ง4จุดถูกทหารไทยเข้ายึดครองแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่เหลือพื้นที่ให้ศัตรูยืน
เราไล่ตะเพิดทหารเขมรตกลงไปทางบันได พร้อมทำลายเส้นทางขึ้นลง ทิ้งให้พวกมันสิ้นหวัง
แต่ศัตรูนั้นเจ้าเล่ห์เพทุบายนัก แอบจ้างทหารรับจ้างต่างชาติเข้ามาร่วมรบในศึกครั้งนี้
ซ้ำยังส่งโดรนจำนวนมากบินว่อนเต็มท้องฟ้า หวังจะลอบโจมตีเราจากทางอากาศ
ลามไปถึงบ่อนคาสิโนชื่อดัง ใกล้ด่านออสเม็ด ถูกเราทิ้งระเบิดถล่มจนพังยับเยิน
สืบทราบมาว่ามันถูกดัดแปลงเป็นฐานบัญชาการลับแห่งใหม่ในจังหวัดอุดรมีชัยครับ
รายงานล่าสุดจากกองทัพภาคที่ 2 ยืนยันยอดผู้เสียชีวิตฝั่งกัมพูชาพุ่งสูงถึง 200 หาราย
ร่างผู้เสียชีวิตนอนเกลื่อนกลาดเต็มพื้นที่แนวปะทะ เป็นภาพที่หดหู่และน่าสลดใจ
นี่ยังเป็นเพียงแค่ตัวเลขเบื้องต้นที่หน่วยข่าวกรองของเราสามารถตรวจนับยืนยันได้เท่านั้น น่ากังวลคือตัวเลขที่ยังตรวจสอบไม่ได้ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอน
ไปดูกันที่ช่องบกสถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดถึงขีดสุด ราวกับระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ
แต่ถือเป็นปาฏิหาริย์ที่ฝ่ายไทยเรายังไม่มีรายงานความสูญเสียหรือเคสสีดำแม้แต่รายเดียว
พวกมันเตรียมการรับมือมาอย่างดี วางแผนป้องกันการถูกปิดล้อมจากกองทัพไทยไว้อย่างรัดกุม
ทันทีเมื่อเราเคลื่อนพลเข้าประชิด มันก็ระดมยิงกดดันจากยอดเขาลงมาใส่เราไม่ยั้งมือ
แผนการตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงของเราดูเหมือนจะไม่ได้ผล เพราะพวกมันรู้ทันเกมเราหมด
งานนี้กองทัพไทยต้องแก้เกมด่วน ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีกันจ้าละวัน เพื่อเอาชนะความได้เปรียบนี้
กองทัพอากาศต้องส่ง F-16 ขึ้นบินด่วนเพื่อสนับสนุนทางอากาศ และทำลายความได้เปรียบของข้าศึก
ขยับมาดูอีกหนึ่งสมรภูมิเดือด พื้นที่ห้วยตาเรียใกล้กับเขตเขาพระวิหารกันบ้างครับ
สายข่าวรายงานว่ากัมพูชาเร่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับบังเกอร์และที่มั่นเดิมอย่างเร่งด่วน
พร้อมกับใช้พื้นที่รอบวัดแก้วเป็นกับดักล่อให้กองกำลังของไทยเราถลำลึกเข้าไปในพื้นที่สังหาร พวกมันอาศัยพื้นที่สูงกว่าระดมยิงกดดันลงมาดังหาฝนไม่ยั้ง
ตัดภาพมาที่ภูมะเขือสถานการณ์พลิกผัน ฝ่ายกัมพูชากำลังเสียเปรียบให้เราอย่างเห็นได้ชัด
จึงเปลี่ยนแผนมาใช้ยุทธวิธีทำลายล้าง ยิงจรวด BM-21 ถล่มยอดเขาอย่างแม่นยำรุนแรง
หวังเผาทำลายพื้นที่ไม่ให้ทหารไทยใช้ประโยชน์จากยอดเขานั้นได้ แม้พวกมันจะถอนกำลังหนีไปแล้ว
สร้างความปั่นป่วนอย่างหนักจนข้าศึกต้องเปลี่ยนรหัสวิทยุหนีตายกันจ้าละวันหลายต่อหลายรอบ
เขมรไม่ใช่รบไม่เป็น แต่เน้นยุทธวิธียิงกราดมั่วซั่ว หวังข่มขวัญเราไว้ก่อนครับ
พอเราถอย มันก็รุกคืบเข้ามาทันที พร้อมลอบวางทุ่นระเบิดดักหน้า เพื่อสกัดกั้นการติดตาม
แต่มุกนี้ใช้ไม่ได้ผลกับทหารไทย พอเราเปิดเกมรุกหนักเข้าตีจนพวกมันตั้งตัวไม่ติด ข้ามมาที่กองทัพภาคที่ 1 กองกำลังบูรพาแถลงการด่วน ถึงสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่
สมรภูมิบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยา กองทัพไทยระดมยิงอาวุธหนักสนับสนุนเพื่อกดดันข้าศึกอย่างหนัก
เป้าหมายคือยึดพื้นที่โล่งแจ้ง แต่กัมพูชาสวนกลับ ด้วยจรวด BM และปืนใหญ่ชุดใหญ่
แถมระดมยิงเครื่องยิงลูกระบิดถล่มต่อเนื่องๆ ส่วนที่บ้านหนองย่าแก้วสถานการณ์ยังคงตึงเครียด
รูปแบบการรบคล้ายคลึงกัน มีการยิงต้านทานด้วยจรวด BM เป็นระยะตลอดทั้งวัน
ที่บ้านหนองจานก็เช่นกันครับ ทหารไทยปะทะเดือดกลางทุ่งโล่ง ไม่มีที่กำบังวัดใจกันไปเลย
ทีเด็ดคือกองกำลังบูรพาส่งโดรนติดระเบิดบินเงียบเข้าทิ้งบอมใส่เป้าหมายอย่างแม่นยำ เป้าหมายคือทำลายฐานยิงสนับสนุนของกัมพูชา บริเวณฝั่งตรงข้ามบ้านหนองจานจนราบเป็นหน้ากลอง
มีการวิทยุด่วนร้องขอการสนับสนุนทางอากาศให้ F-16 บินถล่มเป้าหมายทางทหารที่สำคัญที่สุด
ภารกิจเจาะจงทำลายคลังแสงเก็บอาวุธและกระสุนขนาดใหญ่2แห่งที่บ้านมอซินฝั่งกัมพูชา
ปฏิบัติการสายฟ้าแลบบินลึกเข้าทำลายกองพล 513 และระเบิดสะพานโอจิกขาดสะบั้น
จุดนี้เป็นยุทธศาสตร์รอยต่อสำคัญระหว่างจังหวัดอุดรมีชัยกับเสียมราชซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่
การโจมตีลึก 70 กิโลเมตรตัดเส้นทางลำเลียงทำเอาเมืองเสียมราชโกลาหลหนักเลยทีเดียว
ฝากถึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกว่า อย่าเพิ่งตื่นตระหนก ไทยเราไม่มีเจตนาบุกยึดเมืองท่องเที่ยวครับ
แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าอีกแค่อึดใจเดียวกองทัพไทยก็สามารถประชิดตัวเมืองเสียมราชได้แล้ว
หากยังกล้ายิงใส่พลเรือนไทยหรือใช้จรวด PSL 03 พนมเปญคือเป้าหมายต่อไปแน่นอน
นอกจากนี้ยังมีการใช้จรวดต่อสู้รถถังยิงทำลายเสาส่งสัญญาณสื่อสารของข้าศึกจนดับสนิท
ยุทธการบ้านชำรากเดือดระอุเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหวตลอดทั้งคืนกลุ่มควันดำคละคลุ้งไปทั่วแนวรบ